สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Crypto News ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายงานสำคัญชิ้นหนึ่งจากสหรัฐอเมริกากันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายคริปโตฉบับใหม่ที่เอ่อมีการวิเคราะห์กันว่าอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการไปเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ทั่วโลกกำลังจับตามองอย่างมากเลยครับ เพราะว่าแนวทางที่เขาเสนอกันมาในรายงานนี้นี่เอ่อถือว่าค่อนข้างแตกต่างจากเดิม แล้วก็น่าจะมีผลกระทบในวงกว้างพอสมควรเลยครับ
ค่ะ ประเด็นแรกที่ดูจะโดดเด่นมาก แล้วก็ส่งสัญญาณชัดเจนเหลือเกิน คือเรื่องจุดยืนเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือ CBDC
อ๋อครับ เรื่อง CBDC
รายงานนี้ใช้คำแรงเลยนะคะ no CBDC never คือเสนอให้ห้ามออกหรือห้ามสนับสนุนโดยเด็ดขาดเลย
ครับผม
เขาให้เหตุผลว่าเพื่อปกป้องเสรีภาพทางการเงินนะคะ มองว่า CBDC เนี่ยอาจจะกลายเป็นเครื่องมือควบคุมของรัฐได้
จุดนี้น่าสนใจมากครับ การแบน CBDC แบบแข็งกร้าวขนาดนี้เนี่ย มันเอ่อไม่ใช่แค่การปฏิเสธแนวทางที่หลายประเทศกำลังมองมองอยู่นะครับ แต่มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณเชิงกลยุทธ์ด้วย ว่าต้องการจะสนับสนุนระบบการเงินที่เป็นแบบกระจายศูนย์หรือ DeFi มากขึ้น
อ๋อ คือไม่ผ่านตัวกลาง
ใช่ครับ ที่ไม่ต้องพึ่งธนาคารกลางหรือธนาคารแบบเดิมๆ ซึ่งเอ่อบางคนก็วิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นการพยายามดึงดูดกลุ่มที่เชื่อมั่นใน Bitcoin มากๆ หรือที่เรียกกันว่า Bitcoin Maximalist ด้วยซ้ำไป
ค่ะ อืม ในขณะที่ปิดประตูเรื่อง CBDC นะคะ
อืม
ก็ดูเหมือนว่าจะเปิดกว้างมาก ๆ เลยให้กับพวก stable coin ที่มีเงินดอลลาร์หนุนหลัง
ครับ พวก USDC PYUSD
ใช่ค่ะ
อย่างพวก USDC PYUSD หรือว่า GHO ที่เขาพูดถึงกัน แล้วก็ดูจะเชื่อมโยงกับกฎหมาย Genesis Act ที่เพิ่งผ่านสภามาด้วย
ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็ถือเป็นประโยชน์โดยตรงเลยกับผู้ให้บริการ stablecoin กลุ่มนี้
ครับ
แล้วก็มองได้ว่าเป็นกลยุทธ์ที่เอ่อน่าจะช่วยให้ภาคการเงินดั้งเดิม หรือที่เราอาจจะเรียกว่า เว็บ สอง เนี่ย
อืม
สามารถเข้ามามีบทบาทในโลกคริปโตได้สะดวกขึ้น ผ่าน stablecoin ที่มีกฎหมายรองรับชัดเจน
ใช่ครับ ผ่าน stablecoin ที่ได้รับการรับรอง มีกฎเกณฑ์ชัดเจนขึ้น
ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่แบบฮือฮาไม่แพ้กันเลยนะคะ คือข้อเสนอให้ตั้งสิ่งที่เรียกว่า Strategic Bitcoin Reserve
อ่า อันนี้เรื่องใหญ่ครับ
คลังสำรองบิตคอยน์เชิงยุทธศาสตร์ ฟังดูคล้ายๆกับคลังสำรองทองคำเลย อันนี้มันยังไงคะ
ถ้าข้อเสนอนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ จะเป็นการยกระดับสถานะของ Bitcoin ครั้งใหญ่เลย คือจากเดิมที่เป็นแค่สินทรัพย์ดิจิทัลตัวหนึ่ง มันอาจจะกลายเป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ระดับชาติไปเลย
โอ้โห
ซึ่งนั่นก็อาจจะหมายความว่ารัฐบาลสหรัฐอาจจะเข้ามาถือครอง Bitcoin โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็เออมันเป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมาก เกี่ยวกับมุมมองต่อ Bitcoin ในฐานะเครื่องมือรักษามูลค่า หรือ store value ซึ่งอาจจะไปกระตุ้นให้มีเงินทุนไหลเข้า Bitcoin มากขึ้นไปอีก
น่าสนใจมากค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่คนในวงการรอคอยกันมานานก็คือความชัดเจนเรื่องสถานะทางกฎหมายของเหรียญหลักๆ อื่น
ครับ พวก ETH เอ็กซ์ อาร์ พี
ใช่ค่ะ อย่าง Ethereum เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ Cardano ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นหลักทรัพย์หรือ Securities หรือเปล่า ประเด็นนี้ถกเถียงกันมานานมาก สร้างความไม่แน่นอนสูงเลย
ใช่เลยครับ ความชัดเจนตรงนี้เอ่อสำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพวกนักลงทุนสถาบันครับ เพราะความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบนี่แหละ ที่เป็นอุปสรรคใหญ่ทำให้เขายังลังเลไม่กล้าเข้ามาลงทุนเต็มตัว
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดมีแนวทางที่มันชัดเจนออกมา ไม่ว่าจะออกมาทางไหนก็ตามนะครับ มันจะช่วยปลดล็อกเม็ดเงินลงทุนจากสถาบันได้เยอะมาก เพราะเขาจะประเมินความเสี่ยงได้ แล้วก็รู้ว่าต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ยังไง
นอกจากการกำหนดสถานะของสินทรัพย์ดิจิตอลแล้วนะคะ รายงานนี้ยังมองไปที่โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินด้วย คือเสนอให้แก้ปัญหาที่บริษัทคริปโตมักจะถูกปฏิเสธบริการจากธนาคารแบบเดิม
ครับ เรื่องนี้ก็สำคัญ
ๆ อาจจะไปถึงขั้นว่าอนุญาตให้ธนาคารสามารถให้บริการซื้อขายคริปโตได้โดยตรงเลย
ประเด็นนี้ดีมากครับ เพราะมันคือความพยายามจะทลายกำแพงระหว่างโลกคริปโต กับการเงินดั้งเดิมเลย ถ้าธนาคารเข้ามาให้บริการได้ง่ายขึ้นเนี่ย การเข้าถึงคริปโตสำหรับคนทั่วไปก็จะแบบง่ายขึ้นมากๆเลยครับ เป็นการเชื่อมสองโลกเข้าด้วยกันจริง
แต่ถึงแม้จะดูเปิดกว้างส่งเสริมนวัตกรรมนะคะ รายงานก็ยังพูดถึงเรื่องความมั่นคง ความปลอดภัยอยู่
ๆ ครับ อันนี้ก็ต้องมี
มีข้อเสนอเรื่องมาตรการป้องกันการฟอกเงิน หรือ เอ เอ็ม แอล แล้วก็การรู้จักลูกค้าหรือ เค วาย ซี รวมถึงการต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินแก่ผู้ก่อการร้ายด้วย
ใช่ครับ แนวทางนี้มันสะท้อนความพยายามที่จะแบบเอ่อควบคุมอย่างชาญฉลาดไม่ใช่การปิดกั้นนะครับ คือพยายามหาจุดสมดุลระหว่างการส่งเสริมนวัตกรรม กับการรักษาความมั่นคงของระบบการเงินโดยรวม ไม่ให้มันถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิด
ดูเหมือนว่าแผนทั้งหมดนี้ เขาต้องการจะผลักดันให้มันเกิดขึ้นเร็วด้วยนะคะ
ครับ ดูจากไทม์ไลน์แล้วค่อนข้างเร็ว
มีพูดถึงทั้งการออกคำสั่งฝ่ายบริหารหรือ Executive Order การประสานงานกับหน่วยงานกำกับดูแลอย่าง เอส อี ซี หรือ ซี เอฟ ที ซี แล้วก็การเสนอกฎหมายใหม่ๆ อย่าง Clarity Act หรือ Bitcoin Act
ความเร็วเป็นอีกประเด็นที่น่าจับตาครับ แล้วก็มีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะเอ่อนำคริปโตเข้าไปอยู่ในแผนการลงทุนเพื่อการเกษียณอย่าง สี่ศูนย์หนึ่ง เค ด้วยนะ
จริงเหรอคะ
ครับ หรือแม้กระทั่งอาจจะใช้เป็นหลักประกันสำหรับสินเชื่อบ้านได้ในอนาคต ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันสะท้อนเจตนาที่ชัดเจนว่าเขาต้องการผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังไม่ได้พูดเล่น
ฟังดูแล้วเป็นกรอบนโยบายที่ถ้าเกิดขึ้นจริง คงจะส่งผลกระทบในวงกว้างมาก ๆ เลยนะคะ
ๆ แน่นอนครับ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องแบบคิดตามกันต่อนะครับว่า ถ้าหากสหรัฐเดินหน้าจัดตั้งคลังสำรองบิตคอยน์เชิงยุทธศาสตร์ขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย มันจะสร้างแรงกระเพื่อมหรือส่งผลกระทบแบบโดมิโนต่อธนาคารกลางของประเทศอื่น ๆ แล้วก็ต่อภาพรวมการเงินโลกในระยะยาวต่อไปยังไงบ้าง อันนี้น่าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมประเด็นสำคัญสำคัญนะคะ จากรายงานกรอบนโยบายคริปโตฉบับใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ซึ่งน่าจับตามองอย่างยิ่งเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญ แล้วก็บทวิเคราะห์เจาะลึกในโลกคริปโตค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ